สวัสดีค่ะ เจอกันกับนูจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เหมาะมากสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยได้มาร์กหน้าหรือว่าไม่ค่อยได้สครับผิวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำกันยังไงนะคะสามอย่างนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ก็ใช้กาแฟค่ะ กาแฟดำนะคะ เป็นกาแฟไม่ผสมไม่ three in one หรือว่าอะไรใดๆเนาะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราต้องผสมทั้งสองส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้เข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ โยเกิร์ตหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งอีกหนึ่งช้อนชา นี่ นี่ ถ้ามันข้นมันหนืดไปนะคะ สามารถเติมโยเกิร์ตได้อีกนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ตอนนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เติมวิตามินซีนะคะ ไปอีก สองถึงสาม หยด ได้แล้วได้แล้ว แค่นี้นะคะ ก็เอาไปทาบนผิวนะคะ ได้แล้วก็ทาลงบนหน้าได้เลยนะคะ ชอบหนืด ชอบไม่หนืดก็แล้วแต่ความชอบค่ะ ทาลงไปได้เลย ตอนทาเนี่ยล้างหน้ามาแล้วนะคะ ต้องล้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ หลังทาเสร็จนะคะ แนะนำว่าให้ทิ้งไว้จนแห้ง หรือว่าจะทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ ส่วนตัวนูจะทิ้งไว้แค่ ยี่สิบ นาที แล้วก็ไปล้างออกนะคะ สำหรับวิธีนี้สามารถทำได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เวลาที่ดีในการทำก็คือช่วงก่อนนอนนะคะ
ทาเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูขอลาไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ วันนี้หนูไปก่อนแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ